บ่อเก็บน้ำฝนครับ ผมใช้บ่อวงขนาดเมตรห้าสิบเอามาวางซ้อนกัน ผมให้ช่างเป็นคนทำแต่ว่าบ่อนี้ยังเก็บน้ำไม่อยู่ ดูจากรอยรั่วแล้วเนี่ยมันรั่วมาจากฐานของบ่อด้านใน ไม่ได้ซึมมาจากรอยต่อระหว่างวง ซึ่งในรอยต่อระหว่างวงเนี่ยช่างได้ทำการเอาปูนเนี่ยมาทานะแล้วก็ทาน้ำยากันซึมเอาไว้แล้ว แต่จากที่ผมได้ลงไปดูในบ่อเนี่ยจะเห็นพื้นด้านล่างเนี่ยมันไม่ค่อยเรียบ ลักษณะการเทเนี่ยไม่แข็งแรงเท่าที่ควร เดี๋ยววันนี้ผมคงต้องทำใหม่ ผมจะแก้ไขด้วยการเทปูนพื้นฐานด้านในใหม่ แต่คราวนี้ผมต้องทำเองเพราะว่าเป็นงานเล็กๆช่างไม่ค่อยมา ก็เลยต้องถามความรู้จากช่างด้วยว่าผมต้องทำอะไรบ้าง ช่างก็ได้บอกมาแล้ว เดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องลงไปทำความสะอาดบริเวณก้นบ่อก่อน หลังจากนั้นช่างก็แนะนำให้ทำการใช้ค้อนกระเทาะพื้นปูนออกบ้าง เพื่อจะให้ปูนใหม่กับปูนเก่ามีการยึดเกาะกันได้ดี แล้วถึงค่อยเทปูนทับไปอีกทีหนึ่ง ผมต้องทำทีละครึ่งเพราะว่าผมต้องใช้บันไดปีนขึ้นลง เดี๋ยวจะไม่มีพื้นที่ในการวางบันได ผสมปูนกันก่อน ช่างแนะนำให้ผมผสมทีละครึ่งถุง ปูนครึ่งถุงเนี่ยผสมทรายสี่ถัง หินสามถัง แต่ที่ขาดไม่ได้ช่างแนะนำว่าต้องใส่น้ำยากันซึมมาด้วย เขาให้ใช้น้ำยากันซึมประมาณสามร้อย แต่ผมจะใช้ห้าร้อยเลยครับ ในขวดบอกว่าหนึ่งลิตรนี้ใช้กับปูนหนึ่งลูก ผสมปูนเสร็จแล้วครับ เนื่องจากว่าผมทำคนเดียวจะยกหิ้วขึ้นไปด้านนอกด้านในก็น่าจะลำบาก ผมก็เลยเทจากด้านนอกลงไปเลย อาจจะเละหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บรายละเอียดงานกันอีกทีหนึ่ง ผมจะทำทีละครึ่งเพราะว่าจะได้มีพื้นปูนแห้งเอาไว้ในการวางบันไดขึ้นลงอีกหนึ่งสัปดาห์ค่อยมาทำอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมทำเต็มก้นบ่อแล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แห้ง อีกหนึ่งสัปดาห์ผมจะเข้ามาอีกทีหนึ่งจะต้องใช้น้ำยาทาบ่อ นะผมใช้ตัวนี้ครับซีเมนต์กันซึมทาบ่อยี่ห้อนี้ผมเคยใช้ในบ่อเก็บน้ำก็ถือว่าใช้ได้ผมซื้อกระป๋องเล็กนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็ผมใช้ไม่มากพื้นที่มันน้อย วิธีใช้ก็ผสมกับน้ำให้เข้ากันแล้วใช้แปรงทาทางร้านแนะนำให้ทาทักสองรอบแล้วเน้นการอุดรูเล็กๆในบริเวณพื้นนะโดยทาให้เต็มเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอให้แห้งแล้วค่อยทดสอบกันดูว่าน้ำจะมีการรั่วซึมไหม เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีในช่วงฤดูฝนนะครับถ้าน้ำเต็มบ่อเนี่ยมันจะมีแรงดันค่อนข้างมากซึ่งพื้นที่เราทำเนี่ยมันจะแข็งแรงพอไหมแล้วมันจะเก็บน้ำได้อยู่ไหม เดี๋ยวค่อยพบกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ